วงการแบบเต็มตัวแล้ว
เนื่องจากโควิดนั่นแหละเรามีงานอะไรที่ทำในประเทศไทยได้เป็นโอกาสมาเราก็ทำหมดเลย
เออ อืมช่วงนี้เหมือนจะไปจับงานแสดง
ใช่ค่ะก็รอติดตามนะ
เออ เออเหมือนรับเหมือนจริงๆมันมีข่าวว่าเราได้เซ็นกับช่องวันแล้วจริงไม่จริง
ยังไม่ได้เซ็นค่ะเนื่องจากว่าเรายังมีเขาเรียกว่าอะไรยังเป็นนางสาวไทยอยู่แต่ว่าก็มีการพูดคุยเพื่อร่วมเป็นโปรเจกต์ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม เออเออ อืมแต่จริงๆเหมือนตอนนี้มีงานแสดงกับเขา
ใช่เดี๋ยวรอดูกัน
เออ เออตื่นเต้นไหมที่แบบจากนางงามต้องมาแบบว่าเป็น part ดารานักแสดงอะไรอย่างเงี้ย
จากนางงามเป็นเภสัชมานางงามแล้วมาเป็นดารา
อ่า ตื่นเต้นดีค่ะรู้สึกว่าชีวิตดูท้าทาย
เออ
<laughs> สนุกดี
<laughs>
แต่ละอย่างมันแตกต่างกันไหมกับ
ชอบ บินว่ามันแตกต่างแต่คือเราเป็นคนที่แบบค่อนข้างไหลอ่ะคือเรารู้สึกว่าทำอะไรเราก็สนุกแล้วการแสดงมันก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่แบบมันต้องเรียนจริงจังมาก
อืม อืม อืม
ซึ่งพอได้ลองเรียนแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันก็มีเสน่ห์ของมันนะ
อืม
เราก็อยากลองทำให้ดีที่สุดแต่ว่าแน่นอนว่า part นางงามเราก็ไม่ทิ้งเราก็ยังอยากทำอะไรให้สังคมในฐานะนางงามอยู่เสมออะไรเงี้ย
พี่บีนอกจากช่องวันแล้วมันมีช่องไหนอีกไหมที่มาจีบเราอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆจีบเยอะแต่ว่ามั่นหมายเลยยังไม่ถึงขั้น
เออ
แล้วเราอยากเซ็นเป็นสังกัดไปเลยหรือว่ารับงานอิสระ
จริงๆอ่ะบินต้องอยู่ที่การคุยกันแหละบอกตอนนี้ก็ยังบอกไม่ได้ว่าจะเซ็นเลยไหมเพราะว่าเรายังไม่ได้คุยกันถึงขั้นแบบอุ๊ยมั่นหมายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าสังกัดเขาเปิดโอกาสให้เราเข้าไปคุยแน่นอนว่าเราไม่ทิ้งโอกาสเราก็จะเข้าไปคุยอยู่แล้ว
เราเตรียมตัวกับการเป็นนักแสดงยังไงบ้างไปเรียนไปศึกษาหรือว่ายังไงบ้าง
ก็เรียนค่ะเรียนหนักเลยคือหนูบินเป็นคนที่ชอบเรียนรู้เราบินรู้สึกว่าถ้าบินจะมาเอาดีด้านการแสดงบินต้องมั่นใจในการแสดงตัวเองซึ่งการที่บินได้ไปเรียนอ่ะบินรู้สึกว่ามันเพิ่มความรู้สึกที่แบบตื่นเต้นอยากทำแล้วรู้สึกว่าทำได้ดี
เออ อืม เออ
มั่นใจไปไหมเดี๋ยวผลงานออกมาแบบแย่ทำไงเนี่ยแต่รู้สึกว่าทำได้ดีเราชอบด้วยแหละอะไรเงี้ย
<laughs> เออ เออ ย้อนกลับไปต้นทุนเราประเมินตัวเองยังไงตั้งแต่แรกเลยก่อนที่เราว่าแบบการแสดงเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็น่าจะศูนย์
<laughs>
<laughs> ก็ศูนย์แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราพัฒนาได้คือเป็นคนที่มีความเชื่ออย่างหนึ่งไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่เรารู้สึกว่าถ้ามีคนเคยทำได้เราเป็นคนเหมือนกันเราต้องทำได้
อืม อ่า
ดังนั้นจะเป็นคนที่มีความพยายามมากกับทุกสิ่งทุกอย่าง
อืมจะเริ่ม
โปรเจกต์แรกที่ร่วมกับช่องวันเป็นนางเอกเลยไหมบิ๊นประเดิมแบบเป็นนางเอกเลยไหมหรือว่า
อุ้ยเขาให้ปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บไว้ก่อนค่ะ
<laughs>
แง้มได้แค่นี้เหรอ
อีกแงมได้ว่ามันจะเมื่อไหร่มันจะยังไง
อย่า แต่ตื่นเต้นแน่นอนแล้วก็เมื่อไหร่อาจจะเห็นปีหน้านะ
เออ เออ
อาจจะเห็นต้นปีหน้า
พี่กวดเราไหมครับจากเรียบร้อยเรียบร้อยไปแบบ
ทุกคนก็จะเซอร์ไพรส์
<laughs> อย่างในช่องวันจะมีนางงามรุ่นพี่หลายคนอะไรเงี้ยที่เป็นนางเอกอะไรเงี้ยเรายังไงบ้างนะชอบกัน
เยอะเลย ตอนนี้เพิ่งเคยเจอแบบครั้งเดียวเองค่ะ เป็นวันทำบุญของช่องอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้คุยกันเยอะ แต่ว่าก็ตื่นเต้นนะ เหมือนแบบอุ๊ยคนนี้เราเคยเห็นในทีวีอะไรอย่างเงี้ย
เออก็แต่ว่าก็พร้อมสำหรับการเตรียมตัวในการ part นักแสดง
ใช่ค่ะแต่ว่าก็อยากฝากติดตามผลงานนางงามปีหน้านะ
เออ
ยังเป็น Miss International อยู่
เอออยู่
แล้วก็ ยังทำอะไรภารกิจเรื่อยๆ อย่างแบบการลงชุมชนอะไรเราก็ทำอยู่เรื่อยๆ ไม่อยากให้ลืม part นางงามเหมือนกัน
อย่างช่วงนี้เรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องสังคมอะไรมันเยอะอย่างเงี้ยบินแบบมีอะไรที่เราอยากจะแบบต่อยอดอะไร
ต่อยอดเหรอ คือในส่วนของบินอะบินจะเป็นคนที่โฟกัสว่าอะไรที่เราทำแล้วทำได้ดีแล้วทำแล้ว impact สังคม สิ่งที่บินทำก็จะเป็นด้านสาธารณสุข คือบินอาจจะไม่ได้ทำโปรเจกต์ที่มันใหญ่มาก แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราทำแล้วมันสามารถ impact กับกลุ่มคนเล็กๆทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ อย่างเช่น การที่เราทำ ข้าวของไปให้เขาช่วงโควิด เราเลยได้เห็นว่าเฮ้ยบางทีสิ่งที่คนเราต้องการมากที่สุดอะมันก็แค่กำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป ซึ่งสุดท้ายแล้วอะอันเล็กๆอันนั้นนะมันทำให้บินขยายต่อว่าบินอยากทำให้คนทั้งประเทศจังเลย สุดท้ายก็เลยเป็นโครงการธนาคารหน้ากากซึ่งตอนนี้ก็ส่งต่อเรียบร้อย แล้วก็เป็นหน้ากากอนามัยออกมาเรียบร้อย เพราะว่าตอนนั้นเรามีความคิดว่าเฮ้ยทำไมคนไทยหน้ากากไม่พอช่วงที่แบบโควิดหนักๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในส่วนของเราความสุขในการที่ได้ลงมือทำอะไรแบบนี้มันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ตรงไหนอ๋อมันไม่มีอะไรยากเลยค่ะสำหรับบินคือบินรู้สึกว่ามันมีความสุข เราทำ objective นี้เราสำเร็จเรามีความสุขแหละ พอทำ objective นี้แล้วเราสำเร็จแล้วเราก็คิด objective ต่อไปว่าเราอยากทำอะไร มันเหมือนมันเป็น passion นะคะให้เราใช้ชีวิตต่อไป บางทีเรามีหน้าที่ที่ต้องทำควรทำเยอะ แต่ว่าการที่เราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำอะมันทำให้สิ่งที่เราต้องทำหรือว่าควรทำอะทำได้ดี
อย่าง part ของ
บทบาทเภสัชกรของเราเหรอคะยังทำอยู่ไหมหรือว่ารับเป็นยังไง
ตอนนี้ค่ะต้องบอกจริงๆว่าเราอาจจะ drop ไปก่อนเพราะว่าด้วยโอกาสในวงการบันเทิงหรือวงการนางงามมันสั้นกว่า เรารู้ว่าเอ้ยตอนนี้เรากำลังมีชื่อเสียงเรากำลังช่วยสังคมหรือว่าทำหน้าที่การงานตรงนี้ได้เราทำก่อน แต่เภสัชแน่นอนว่าบินไม่ทิ้งแน่นอน เพราะว่าบั้นปลายชีวิตก็แอบคิดไว้อีกเป้าหมายหนึ่งว่าจะต้องเปิดร้านยา
เปิดร้าน
แล้วก็มีคุณลุงมาแบบหนูขอซื้อยาหน่อยอะไรอย่างงี้
<chuckles> เออ เออแล้วอย่างใน part ของมิสอินเตอร์ล่ะงานระดับ
อืม
global อะไรอย่างเงี้ยถ้ามันมีการวางแผนคุยไว้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
คุยไว้แล้วค่ะ
ที่จะไป
ก็คือทางญี่ปุ่นก็ติดต่อมาว่าขอโทษจริงๆที่ปีนี้เราคงไม่ได้ไปไหนด้วยกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาบอกปีหน้าถ้าเกิดว่าสถานการณ์บ้านเมืองดีขึ้นเราจะไปเยือนประเทศต่างๆกัน
<chuckles>
เพราะว่ามัน บางทีเราก็ต้องเข้าใจว่าวงการนางงามอ่ะมันเหมือนจะเป็นอะไรที่เป็นความสวยความงามเฉยๆแต่จริงๆมันไม่ใช่ เพราะว่าจากการที่บินได้ไปต่างประเทศเนี่ย เขาบางทีเขาต้องการแค่แบบได้เห็นหน้าเราได้กำลังใจจากเราอ่ะ
อืม
มันทำให้เขาได้ใช้ชีวิตต่อไปแล้ว ดังนั้นบินมองว่าการได้อยู่ตรงเนี้ยมันมีความสุขมากเลยที่ได้เติมเต็มความรู้สึกของผู้คนที่อยู่รอบๆตัวเราอะไร
แต่จะต้องเป็นช่วงปีหน้าเนาะที่จะได้เห็น
อาจจะปีหน้าอาจจะปีหน้า
อ่ะบินถามถึงอีเวนต์ล่าสุดนิดนึงค่ะ
อ่า
ที่มันมีดราม่า
ได้ไปรวมตัว
การรวมกันของนางงาม
อ๋อ
วงแกรนด์สแลมใหญ่ๆเลยเป็นยังไงบ้าง
ทุกเวที เราแต่งเต็มมากนี่คือรับบีฟยังไงคะ
ก็รับบีมเพราะว่า
ไม่เกินสอง
ก็พี่บินมีมงกุฎไหมคะ
เออ
เออ
มีสายสะพายไหมคะ ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะคะแล้วก็ไม่ได้รู้ว่าคนอื่นท่านอื่นๆจะไป
เออ
เออเออ
ด้วย
เออ
เราก็ไม่ได้ถามกันนะเนาะบางทีเราก็ชิดแชทกันเรื่องอื่นเฉยๆแล้วเสร็จปุ๊บเราก็รู้จักแฟนเพจนางงามนี่แหละว่าแบบอ้าวมีคนอื่นด้วยเหรอก็เลย
อืมอืม
เออ
ทักแอนกับพี่น้ำเพชรไปว่าอ้าวเอ้ยไม่ใช่พี่น้ำเพชรแอนว่าไปเหรออะไรก็อ้าวไป
อืมมัน
ก็เลยแบบอุ้ยต้องแต่งเต็มแล้วแหละให้เกียรติเพราะว่าแบบเหมือนทุกคนระดับโลกก็เยอะระดับประเทศก็เยอะเราก็ให้เกียรติ
อืม เออเป็นงานอะไรยังไงอ่ะพี่เบนวันนั้น
เป็นเฟรชชี่
เป็นเฟชชี่
อืม
ซึ่งมันดีมากเลยนะคะ เพราะว่าเราได้เห็นเด็กๆรุ่นใหม่ที่เขากล้าแสดงออกเขาอาจจะรู้สึกว่าเขายังทำไม่ดีนะ
อืม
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 บางคนไม่มั่นใจแต่ว่าการที่ผ่านวันนั้นไปได้อะเขาจะรู้สึกว่า เอ้ย เขาทำอะไรเขาก็มั่นใจแหละ
อย่างคนจะจับจ้องว่าแบบอย่างฟ้าใสอย่างเงี้ยไม่มีมงกุฎมันก็จะไปดราม่าเกี่ยวกับเวทีเขาอย่าง
อ่ะ
เออ
จริงๆงานเขาไม่บังคับหรือไม่บังคับคะเกี่ยวกับ
เขาไม่บังคับ
เออ
เขาไม่ได้บังคับเพราะว่าตอนแรกบินยังบอกด้วยซ้ำว่ามงกุฎบินอาจจะยังเสร็จไม่ทันไม่ใส่
อืม
อืม
ได้ไหมเขาก็บอกว่าได้ดังนั้นเขาไม่ได้บรีฟตรงนี้
อืม เออรู้สึกยังไงบ้างที่เอ๊ะทำไมเขาจับดราม่าโยงกันไปหมดแล้วเราอยู่ในภาพนั้นด้วยงานนั้นด้วย
อืม
เป็นเรื่องของความคิดเห็นเลยแต่ว่าวันนั้นพี่ฟ้าใสสวยมาก
อืม
ดังนั้นแบบมีมงกุฎหรือไม่มีมงกุฎบินมองว่า
เออ
ตำนานตำแหน่งและตำนานอ่ะมันอยู่ในตัวเขาพลังทุกอย่างมันอยู่ในตัวเขาอยู่แล้วแล้วตัวจริงคือก็เนี่ย Miss Universe Thailand ปี
เออ เออ
2019
ได้คุยกับฟ้าใสไหมเขามีความแบบนอยหรือ
เออ
เออได้คุยกันในกลุ่มไหม
ว่าแบบ ไม่มั่นใจหรือว่าอะไร
เราไม่ได้คุยเรื่องนี้กันเลยเราจะคุยแบบเจ้เป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเจ้ฝากมือถือหน่อยคือจริงๆเราได้คุยกันน้อยเพราะเรานั่งห่างกัน
อืม เออ
อืม
อ๋อ
ใช่
แต่ดูว่าฟ้าใสก็ดูแบบสุขภาพจิตแบบโอเคทุกอย่างเรียบ
อืม
บินว่าเขาโอเคนะก็ยิ้มแย้มแจ่มใสปกติบิน
เออ
เออ
ว่า
เออ
พี่ฟ้าใสเขามีความ professional ในการออกงานอยู่แล้ว
เออ
อืม
แต่คือการร่วมงานวันนั้นก็คือไม่ได้เห็นสีหน้าแววตาที่กังวลหรืออะไรยังไง
ไม่มีกังวลเพราะว่าบินว่าตอนถ่ายรูปด้วยกันเขามีความสุขนะเพราะว่าคนที่รักเขาเยอะอะวันนั้น
อืม อืม อืม
อืมอยากจะฝากอะไรเกี่ยวกับเรื่องดราม่าในวงการนางงามไหมครับเราก็เออ
ก็ จริงๆเรื่องดราม่าเนี่ยคือถ้าเป็นส่วนตัวบินมองว่าเรื่องดราม่ามันเป็นเรื่องของความคิดเห็นที่แตกต่างกันซึ่งมันมีอยู่แล้วในการประกวดหรือการแข่งขันต่างๆด้วยความที่มันเป็นการแข่งขันไม่ว่าอะไรก็ตามแต่มันจะมีฝ่ายเชียร์คนนี้ฝ่ายเชียร์คนนั้นหรือฝ่ายความคิดเห็นแบบนี้ดังนั้นมองให้เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าก็อยากจะฝากถึงคนที่แสดงความคิดเห็นว่าบางทีถ้าเกิดสิ่งที่เราพูดอะเรานึกหน้าของอีกฝั่งที่เขาเป็นคนรับสารไม่ออกอะให้นึกหน้าตอนที่เขาร้องไห้เวลาเห็นคำพูดบางอย่างเพราะว่ามันจะมีบางอันที่แบบไม่ได้เกี่ยวกับเราแต่เราอ่านแล้วเรารู้สึกว่า
อืม
ทำไมถึงพูดจาแรงขนาดนี้
อืม
เราก็อยากให้เพลาๆตรงนี้เพราะว่าสังคมยุคใหม่แล้วเรื่องบูลลี่มันควรจะหมดไปแล้ว
อืมพี่บินครับอ่ะย้อนไปนิดนึงเรื่องมงกุฎเมื่อกี้เห็นบอกว่าเพิ่งทำอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือทำมาเป็นแทนของอันจริงหรือว่าอะไรยังไงพี่บิน
ว่าเห็นบอกว่าทำไม่เสร็จ เวลา
ก็ได้รับ approve จากญี่ปุ่นมาว่าแบบให้ช่างฝีมือในไทยทำขึ้นมาเลย
ต้องใช้ อ๋อ อ๋อ
ใช่
ก็คือเป็นของเราเองที่
เป็นของเราเองแล้ว
แต่ว่าทางญี่ปุ่นอนุญาตให้เราทำมาเพื่อออกงาน
ใช่ใช่ใช่
อืม
จ้ะโอเคไหมโสด
โอเค
happy ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
พี่เบน insert นิดนึง